บท 30 ชาวโรมัน 30.1 อลิฟลามมีม 30.2 พวกโรมันถูกพิชิตแล้ว 30.3 ในดินแดนอันใกล้นี้ แต่หลังจากการปราชัยของพวกเขาแล้วพวกเขาจะได้รับชัยชนะ 30.4 ในเวลาไม่กี่ปีต่อมาพระบัญชาเป็นสิทธิของอัลเลาะห์ ทั้งก่อนและหลังชัยชนะและวันนั้นบรรดาผู้ศรัทธาจะดีใจ 30.5 ด้วยการช่วยเหลือของอัลเลาะห์พระองค์ทรงช่วยเหลือผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงเมตตาเสมอ 30.6 นั่นคือสัญญาของอัลเลาะห์อัลเลาะห์จะไม่ทรงบิดพริ้วสัญญาของพระองค์แต่ส่วนมากของมนุษย์ไม่รู้ 30.7 พวกเขารู้แต่เพียงผิวเผินในเรื่องการดำรงชีวิตในโลกนี้และพวกเขาไม่คำนึงถึงการมีชีวิตในปรโลก 30.8 พวกเขามิได้ใคร่ครวญในตัวเองของพวกเขาดอกหรือว่าอัลเลาะห์ได้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและสิ่งที่อยู่ระหว่างทั้งสองเพื่อสิ่งอื่นใดเลยเว้นแต่เพื่อความจริงและเวลาที่ถูกกำหนดไว้และแท้จริงส่วนมากของมนุษย์เป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาต่อการพบพระผู้เป็นเจ้าของพวกเขา 30.9 พวกเขามิได้ท่องเที่ยวไปตามแผ่นดินดอกหรือแล้วพิจารณาดูว่าบั้นปลายของประชาชาติในยุคก่อนหน้าพวกเขาเป็นเช่นใดเขาเหล่านั้นมีพลังที่เข้มแข็งกว่าพวกเขา เขาเหล่านั้นขุดพรวนดินและก่อสร้างเคหสถานมากกว่าพวกเขาก่อสร้างมันและบรรดารอซูลของพวกเขาได้มาหาพวกเขาด้วยหลักฐานอันชัดแจ้ง ดังนั้นแน่นอนอัลเลาะห์ได้ทรงอธรรมต่อพวกเขาแต่ว่าพวกเขาอธรรมต่อตัวของพวกเขาเองต่างหาก 30.10 แล้วบั้นปลายของบรรดาผู้กระทำความชั่วก็คือความชั่วโดยที่พวกเขาปฏิเสธต่อสัญญาณทั้งหลายของอัลเลาะห์และพวกเขาเย้ยหยันมัน 30.11 อัลเลาะห์ทรงเริ่มการบังเกิดมนุษย์แล้วทรงให้มันกลับมาเกิดอีกแล้วพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปยังพระองค์ 30.12 และวันที่วาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นพวกทำผิดก็จะหมดหวัง 30.13 และจะไม่มีผู้ใดจากบรรดาภาคีของพวกเขาเป็นผู้ช่วยเหลือพวกเขาและพวกเขาก็เป็นผู้ปฏิเสธบรรดาภาคีของพวกเขาด้วย 30.14 และวันที่วาระสุดท้ายจะเกิดขึ้นวันนั้นพวกเขาจะแยกออกจากกัน 30.15 ดังนั้นสำหรับบรรดาผู้ศรัทธาและประกอบความดีพวกเขาก็จะชื่นชมยินดีอยู่ในสวนสวรรค์ 30.16 และส่วนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาและไม่ยอมเชื่อต่อสัญญาณทั้งหลายของเราและการพบเราในวันปรโลกชนเหล่านั้นแหละเป็นผู้อยู่ในการลงโทษอย่างถาวร 30.17 ดังนั้นมหาบริสุทธิ์ยิ่งแด่อัลลอฮ์เมื่อพวกเจ้าย่างเข้าสู่ยามเย็นและเมื่อพวกเจ้าย่างเข้าสู่ยามเช้า 30.18 มวลการสรรเสริญในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และในยามพลบค่ำและเมื่อพวกเจ้าย่างเข้าสู่ยามบ่าย 30.19 พระองค์ทรงให้มีชีวิตหลังจากการตายและทรงให้ตายหลังจากมีชีวิตและทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาขึ้นหลังจากการแห้งแล้งของมันและเช่นนั้นแหละพวกเจ้าจะถูกนำออกมา 30.20 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือทรงสร้างพวกเจ้าจากดินแล้วพวกเจ้าเป็นมนุษย์แพร่กระจายออกไป 30.21 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือทรงสร้างคู่ครองให้แก่พวกเจ้าจากตัวของพวกเจ้าเองเพื่อพวกเจ้าจะได้มีความสุขอยู่กับนางและทรงให้มีความรักใคร่และความเมตตาระหว่างพวกเจ้าแท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้ใคร่ครวญ 30.22 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือการสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินและการแตกต่างของภาษาของพวกเจ้าและผิวพรรณของพวกเจ้าแท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณสำหรับบรรดาผู้มีความรู้ 30.23 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือการหลับนอนของพวกเจ้าในกลางคืนและกลางวันและการแสวงหาของพวกเจ้าซึ่งความโปรดปรานของพระองค์แท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้ฟังเพื่อใคร่ครวญ 30.24 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือทรงให้พวกเจ้าเห็นสายฟ้าแลบเป็นที่หวาดกลัว และเป็นความหวังและทรงหลั่งน้ำลงมาจากฟากฟ้าและทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาด้วยมันน้ำฝนหลังจากการแห้งแล้งของมันแท้จริงในการนั้นย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้ใช้สติปัญญา 30.25 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือชั้นฟ้าและแผ่นดินมั่นคงอยู่ตามพระบัญชาของพระองค์ ครั้นเมื่อพระองค์ทรงร้องเรียกพวกเจ้าอีกครั้งหนึ่งให้ออกจากแผ่นดินเมื่อนั้นพวกเจ้าก็จะออกมากัน 30.26 และผู้ที่อยู่ในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ทั้งมวลเป็นผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ 30.27 และพระองค์คือผู้ทรงเริ่มแรกในการสร้างแล้วทรงให้มันกลับขึ้นมาอีกและมันเป็นการง่ายยิ่งแก่พระองค์และคุณลักษณะอันสูงส่งในชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณ 30.28 พระองค์ทรงยกอุทาหรณ์แก่พวกเจ้าที่มาจากตัวของพวกเจ้าเองจะมีบ้างไหมสำหรับพวกเจ้าที่จะยอมให้ในหมู่ผู้ที่มือขวาของพวกเจ้าครอบครองบ่าวทาสมีหุ้นส่วนในสิ่งที่เราได้ให้เครื่องยังชีพแก่พวกเจ้าแล้วพวกเจ้ากับพวกเขามามีส่วนเท่ากันโดยพวกเจ้ากลัวพวกเขาเหมือนกับการกลัวของพวกเจ้าด้วยกันเองเช่นนั้นแหละเราจำแนกสัญญาณทั้งหลายแก่หมู่ชนผู้ใช้ปัญญาเพื่อไตร่ตรอง 30.29 กล่าวเลยแต่ว่าบรรดาผู้อธรรมได้ปฏิบัติตามอารมณ์ฝ่ายต่ำของพวกเขาโดยปราศจากความรู้แล้วผู้ใดเล่าจะแนะแนวทางแก่ผู้ที่อัลเลาะห์ทรงปล่อยให้เขาหลงทางไปแล้วและสำหรับพวกเขาจะไม่มีผู้ช่วยเหลือ 30.30 ดังนั้นเจ้าจงผินหน้าของเจ้าสู่ศาสนาที่เที่ยงแท้โดยเป็นธรรมชาติของอัลเลาะห์ ซึ่งพระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาไม่มีการเปลี่ยนแปลงในการสร้างของอัลเลาะห์ นั่นคือศาสนาอันเที่ยงตรงแต่ส่วนมากของมนุษย์ไม่รู้ 30.31 และจงยำเกรงพระองค์และจงดำรงไว้ซึ่งการละหมาดโดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์และอย่าอยู่ในหมู่ผู้ตั้งภาคี 30.32 คือในหมู่ผู้แบ่งแยกศาสนาของพวกเขาออกเป็นนิกายต่างๆและแต่ละหมู่คณะก็พอใจต่อสิ่งที่พวกเขามีอยู่ 30.33 และเมื่อทุกข์ภัยอันใดประสบแก่มนุษย์พวกเขาก็วิงวอนขอต่อพระเจ้าของพวกเขาโดยเป็นผู้ผินหน้ากลับไปสู่พระองค์ ครั้นเมื่อพระองค์ได้ทรงให้พวกเขาลิ้มรสความเมตตาจากพระองค์ณบัดนั้นหมู่หนึ่งจากพวกเขาก็ตั้งภาคีต่อพระเจ้าของพวกเขา 30.34 ก็จงเนรคุณต่อสิ่งที่เราได้ให้แก่พวกเขาแล้วก็จงร่าเริงกันต่อไปเถิดแล้วพวกเจ้าจะได้รู้ 30.35 หรือว่าเราได้ให้หลักฐานอันใดแก่พวกเขาเพื่อมันจะได้พูดในเรื่องที่พวกเขาตั้งภาคีต่อพระองค์ 30.36 และเมื่อเราได้ให้มนุษย์ลิ้มรสความเมตตาพวกเขาก็ดีใจต่อมันและเมื่อทุกข์ร้ายอันใดประสบแก่พวกเขาเนื่องด้วยสิ่งที่มือของพวกเขาประกอบไว้แล้วพวกเขาก็หมดอาลัย 30.37 พวกเขามิเห็นดอกหรือว่าแท้จริงนั้นอัลเลาะห์ทรงให้กว้างขวางซึ่งเครื่องยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และทรงให้คับแคบแท้จริงในการนี้แน่นอนย่อมเป็นสัญญาณแก่หมู่ชนผู้ศรัทธา 30.38 ดังนั้นเจ้าจงบริจาคแก่ญาติสนิทซึ่งสิทธิของเขาและแก่ผู้ขัดสนและผู้เดินทางนั่นแหละเป็นการดียิ่งสำหรับบรรดาผู้ปรารถนาพระพักตร์ของอัลเลาะห์ และชนเหล่านั้นแหละพวกเขาเป็นผู้ประสบชัยชนะ 30.39 และสิ่งที่พวกเจ้าจ่ายออกไปจากทรัพย์สินดอกเบี้ยเพื่อให้มันเพิ่มพูนในทรัพย์สินของมนุษย์มันจะไม่เพิ่มพูนนะที่อัลเลาะห์และสิ่งที่พวกเจ้าจ่ายไปจากซะกาตโดยพวกเจ้าปรารถนาพระพักตร์ของอัลเลาะห์ ชนเหล่านั้นแหละพวกเขาคือผู้ได้รับการตอบแทนอย่างทวีคูณ 30.40 อัลลอฮ์คือผู้ทรงสร้างพวกเจ้าแล้วทรงให้ปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าแล้วทรงให้พวกเจ้าตายแล้วทรงให้พวกเจ้าเป็นจะมีผู้ใดบ้างในหมู่ภาคีของพวกเจ้ากระทำสักอย่างหนึ่งจากสิ่งเหล่านั้นมหาบริสุทธิ์แด่พระองค์และพระองค์ทรงสูงส่งจากสิ่งที่พวกเขาตั้งภาคี 30.41 การบ่อนทำลายได้เกิดขึ้นทั้งทางบกและทางน้ำเนื่องจากสิ่งที่มือของมนุษย์ได้ขวนขวายไว้เพื่อที่พระองค์จะให้พวกเขาลิ้มรสบางส่วนที่พวกเขาประกอบไว้โดยที่หวังจะให้พวกเขากลับเนื้อกลับตัว 30.42 จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกเจ้าจงท่องเที่ยวไปตามแผ่นดินแล้วจงพิจารณาดูว่าบั้นปลายของกลุ่มชนในอดีตเป็นเช่นไรส่วนมากของพวกเขาเป็นผู้ตั้งภาคี 30.43 ดังนั้นจงมุ่งหน้าของเจ้าเพื่อศาสนาอันเที่ยงธรรมก่อนที่วันหนึ่งของอัลเลาะห์จะมาถึงซึ่งไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ วันนั้นพวกเขาจะแตกแยกกันเป็นสองฝ่าย 30.44 ผู้ใดปฏิเสธศรัทธาการปฏิเสธศรัทธาก็ตกอยู่กับเขาและผู้ใดกระทำความดีพวกเขาก็เตรียมที่พักไว้สำหรับตัวของพวกเขาเอง 30.45 เพื่อที่พระองค์จะทรงตอบแทนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายด้วยความดีของพระองค์แท้จริงพระองค์ไม่ทรงชอบพวกปฏิเสธศรัทธา 30.46 และหนึ่งจากสัญญาณทั้งหลายของพระองค์คือพระองค์ทรงส่งลมเป็นการแจ้งข่าวดีทั้งหลายและเพื่อพระองค์จะทรงให้พวกเจ้าได้ลิ้มรสความเมตตาของพระองค์และเพื่อเรือเดินทะเลจะได้แล่นไปโดยพระบัญชาของพระองค์และเพื่อพวกเจ้าจะได้แสวงหาจากความโปรดปรานของพระองค์และเพื่อพวกเจ้าจะได้ขอบคุณ 30.47 และโดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดารอซูลก่อนหน้าเจ้าไปยังหมู่ชนของพวกเขาและเขาเหล่านั้นได้นำหลักฐานต่างๆมาให้พวกเขาแล้ว ดังนั้นเราได้ตอบแทนบรรดาผู้กระทำความผิดอย่างสาสมและหน้าที่ของเราคือการช่วยเหลือบรรดาผู้ศรัทธา 30.48 อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้ส่งลมทั้งหลายแล้วมันได้รวมตัวกันขึ้นเป็นเมฆแล้วพระองค์ทรงให้มันแผ่กระจายไปตามท้องฟ้าเท่าที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์ทรงทำให้มันเป็นกลุ่มก้อนแล้วเจ้าจะเห็นฝนตกลงมาจากท่ามกลางมันเมื่อมันได้ตกลงมายังผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์จากปวงบ่าวของพระองค์เมื่อนั้นพวกเขาก็ดีใจ 30.49 และทั้งที่พวกเขาก่อนที่ฝนจะตกลงมาแก่พวกเขาพวกเขาก็เป็นผู้หมดหวัง 30.50 ดังนั้นเจ้าจงพิจารณาดูร่องรอยแห่งความเมตตาของอัลลอฮ์ว่าพระองค์ทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาหลังจากความแห้งแล้งของมันอย่างไรแท้จริงในการนั้นแน่นอนพระองค์ย่อมเป็นผู้ทรงให้มีชีวิตแก่คนที่ตายไปแล้วและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงอานุภาพเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง 30.51 และหากเราได้ส่งลมไปแล้วพวกเขาได้เห็นมันพืชผลเป็นสีเหลืองแน่นอนพวกเขาจะกลายเป็นผู้เนรคุณหลังจากนั้น 30.52 ดังนั้นแท้จริงเจ้าจะไม่ทำให้คนตายได้ยินและเจ้าจะไม่ทำให้คนหูหนวกได้ยินการเรียกร้องได้เมื่อพวกเขาเป็นผู้ผินหลังกลับ 30.53 และเจ้าก็มิใช่ผู้ชี้นำทางแก่คนตาบอดหลังจากการหลงทางของพวกเขาเจ้ามิได้ทำให้ผู้ใดได้ยินนอกจากผู้ศรัทธาต่อสัญญาณทั้งหลายของเราโดยที่พวกเขาเป็นผู้นอบน้อมยอมจำนน 30.54 อัลลอฮ์ทรงเป็นผู้สร้างพวกเจ้าในสภาพอ่อนแอแล้วหลังจากความอ่อนแอพระองค์ก็ทรงทำให้มีความแข็งแรงแล้วหลังจากความแข็งแรงทรงทำให้อ่อนแอและชราภาพพระองค์ทรงสร้างสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์และพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงอานุภาพ 30.55 และเมื่อวันอวสานเกิดขึ้นผู้กระทำผิดทั้งหลายจะสาบานว่าพวกเขามิได้พำนักอยู่ในโลกดุนยานอกจากเพียงชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้น เช่นนั้นแหละพวกเขาถูกให้หันออกจากความจริงสู่ความเท็จ 30.56 และบรรดาผู้มีความรู้และศรัทธากล่าว ตอบโต้พวกเขาว่าโดยแน่นอนพวกท่านได้พำนักอยู่ตามกำหนดของอัลเลาะห์จนกระทั่งวันฟื้นคืนชีพ ดังนั้นนี่คือวันฟื้นคืนชีพแต่พวกท่านไม่ยอมเชื่อ 30.57 ในวันนั้นการแก้ตัวของพวกเขาจะไม่อำนวยประโยชน์แก่บรรดาผู้อธรรมและพวกเขาจะไม่ถูกขอร้องให้กลับเนื้อกลับตัว 30.58 และโดยแน่นอนใน Quran นี้เราได้ยกอุทาหรณ์ไว้ทุกอย่างสำหรับมนุษย์และหากว่าเจ้านำมาให้พวกเขาสัญญาณหนึ่งแน่นอนบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาจะกล่าวว่าพวกท่านมิใช่ใครอื่นนอกจากเป็นผู้หลอกลวง 30.59 เช่นนั้นแหละอัลเลาะห์ทรงประทับตราบนหัวใจของบรรดาผู้ไม่ยอมรับรู้ 30.60 จงอดทนต่อไปเถิดมุฮัมมัดแท้จริงสัญญาของอัลเลาะห์นั้นเป็นจริงเสมอและอย่าให้บรรดาผู้ไม่มีความเชื่อมั่นทำให้เจ้ากังวลใจ